สวัสดีครับ ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ คุณที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายน ได้อิทธิพลของไพ่พระรามออกศึก หก ดาบ พระจันทร์ เดอะมูน หนุมานแผลงฤทธิ์ แปด เหรียญ เฮงยืนหนึ่ง งานด้านต่างประเทศ ธุรกิจบริการ ท่องเที่ยว โดดเด่นเป็นพิเศษครับ ยังมีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหันกระทันหันเกิดขึ้นด้วย ทั้งจากเรื่องงานและการท่องเที่ยว ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันยายน ต้องระวังของหาย ระวังสุขภาพของสมาชิกในครอบครัว ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กันยายน ดวงชะตาฟ้าเปิด โดดเด่นในเรื่องการงานการเงิน รับทรัพย์จัดเต็มในเรื่องการลงทุนธุรกิจ มีผลกำไรดี ยังมีโชคดีข่าวดีจากต่างประเทศ การเดินทาง อิทธิพลของไพ่แปดเหรียญ บริวารให้โชค ระมัดระวังอารมณ์ขึ้นลงของตนเองและคนรัก โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ด กันยา ช่วงนี้ถอยหลังคนละก้าว ฟ้ากว้างไกลให้อภัยกันไว้ดีกว่า คุณที่เกิดวันจันทร์ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหาร ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุมากกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า และผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล เลข สี่ หก เจ็ด แปด เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญเด็กกำพร้า เด็กด้อยโอกาส เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอิราชาคตะรสา สิบห้า จบ และสวดมังคลปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต สัปดาห์นี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยาคุณที่เกิดวันอังคาร ได้อิทธิพลของไพ่นางสีดาสิ้นชีพ แปด ถ้วย พาลีชิงนางมนโท สามดาบ และไพ่พระรามตามหานางสีดา เจ้าชายคฑา เฮ่งยืนหนึ่ง อาหาร เครื่องดื่ม บริการ ธุรกิจส่งออก งานด้านการเกษตร เกษตรแปรรูป โดดเด่นเป็นพิเศษครับ สัปดาห์นี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กันยา ดวงชะตาฟ้าเปิด มีเกณฑ์ขยายธุรกิจ เริ่มต้นใหม่ๆ ได้รับผลกำไรดีจากการลงทุน ยี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยา คุณที่เกิดวันอังคารต้องระมัดระวัง เรื่องเสียเงิน ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ซ่อมสุขภาพ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยง ความรักมีความสุข คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่ดี พัฒนาเป็นคู่ คนมีคู่ขยายครอบครัว มีบุตร ซื้อบ้าน อิทธิพลของไพ่สามดาบ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของการงาน จะเปลี่ยนงาน จะเริ่มต้นงานใหม่ จะขยับขยายงาน เดินหน้าลุย คุยกับเจ้านายได้เลย งานประจำต้องตัดสินใจ คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ มีโชคลาภลอยฟลุกๆ และมีข่าวดีที่รอคอย ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล สาม หก เจ็ด ห้า เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญกับผู้ประสบภัย ผู้ประสบอุบัติเหตุ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดติหังจะโตโรถินัง ทั้งหมด แปด จบ และสวดรัตนปริตร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายน คุณที่เกิดวันพุธกลางวัน ได้อิทธิพลของไพ่รถศึก ไพ่พระรามเดินดง ไพ่นางสวาหะ Hangman The Fool The Chariot เฮงยืนหนึ่ง บันเทิง นักแสดง นักร้อง ดารา อินฟลูเอนเซอร์ รวมไปถึงธุรกิจด้านพลังงาน พลังงานสะอาด รถ อี วี โดดเด่นเป็นพิเศษครับ จากอิทธิพลของไพ่ธาตุไฟ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันยา มีงานโดดเด่น รับทรัพย์ มีชื่อเสียง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยา มีข่าวดี เรื่องงาน การขยายงาน เริ่มต้นงานใหม่ ได้รับผลกำไรดี แต่ต้องระมัดระวังอิทธิพลของไพ่แฮงแมน นางสวาหะ คนห้อยหัว มีเรื่องเลื่อนล่าช้าเกี่ยวกับเอกสาร สัญญา หรือสิ่งที่รอคอย ความรัก พบเจอจากการเดินทาง การติดต่อประสานงาน กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ มีเสน่ห์แรง ต้องระมัดระวัง คบซ้อน อิทธิพลของไพ่นักเดินทางและไพ่รถศึก ระมัดระวังสุขภาพ กล้ามเนื้อกระดูก ซ่อมรถ ยานพาหนะ เป็นพิเศษ ทิศตะวันตก ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัด อายุน้อยกว่า และผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ ห้าหนึ่งสี่เก้า เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ไถ่ชีวิตสัตว์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด สิบเจ็ด จบ และสวดเมตตาปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืน ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายน ได้อิทธิพลของไพ่หนุมานปราบมายาลาภ หกคทา ท้าวมาลีวราช ราชาถ้วย ไพ่สองเหรียญพิเภกถูกเนรเทศ เฮงยืนหนึ่งงานราชการทหารตำรวจ งานด้านคดีความเอกสารสัญญา ผู้พิพากษาอัยการงานด้านกฎหมาย สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืน โดดเด่นเป็นพิเศษครับ ที่รอคอยอยู่ในเรื่องของคดี ในเรื่องของเอกสาร ประสบความสำเร็จ ได้รับชัยชนะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กันยายน คุณที่เกิดวันพุธกลางคืน ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เรื่องของหาย สุขภาพ และซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยา ปลายสัปดาห์ โดดเด่นในเรื่องการเงิน รับทรัพย์ ทั้งจากความสามารถของตัวเอง งานประจำ รายได้เสริม อิทธิพลของไพ่หนุมานปราบมายาลาภ การตัดสินใจในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลในเรื่องของการเงิน การงาน และความมั่นคงในชีวิตครับ สัปดาห์นี้อิทธิพลของไพ่ราชาถ้วย มีข่าวดีจากครอบครัว มีบุตร ขยายครอบครัว ซื้อบ้าน คนโสด มีเสน่ห์ มีคนอยากรู้จัก เปิดใจกว้างๆไว้ ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุมากกว่า ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธ มีข่าวดีในเรื่องการงาน การเงิน เอกสารสัญญาต่างๆ รวมไปถึงคดีความ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินเป็นพิเศษนะครับ ทิศตะวันออก ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล แปดหนึ่งสี่ห้า เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญใส่บาตร ถวายสังฆทาน ทำโรงทาน บริจาคอาหาร ให้กับคนยากไร้ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง จากอิทธิพลของดาวเทียนโต้ เทพโภคา เน้นเรื่องของอาหารการกิน สวดคัพพุทธปันทูธรรมวะคะทั้งหมด สิบสอง จบ และสวดขันธปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดี ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ ได้อิทธิพลของไพ่ สังหารนนทก พระฤาษีชนก The Hermit หนุมานพรอดลักษ์ หกเหรียญ เฮงยืนหนึ่ง การสอบ การแข่งขัน งานวิชาการ โดดเด่นเป็นพิเศษครับ สัปดาห์นี้อิทธิพลของไพ่พระฤาษี คนโสด มีโอกาสพบเจอความรักโดยไม่คาดฝัน ระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของอุบัติเหตุจากอิทธิพลของไพ่เดทและสังหารนนทก ซ่อมรถ อุบัติเหตุ หกล้ม ตกบันได อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางและการดำเนินชีวิตในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนครับ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กันยา ดวงชะตาฟ้าเปิดจากอิทธิพลของไพ่หกเหรียญหนุมานทอดลัก มีข่าวดีทั้งการสอบ การแข่งขัน การงาน มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน และยังโชคดีในเรื่องของการเงินอีกด้วยครับ การลงทุนอาหาร เครื่องดื่ม ธุรกิจบริการ ประสบผลสำเร็จ ระมัดระวังสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวและของตัวเอง โดยเฉพาะกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายและสายตา ผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่า ผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า และผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล สี่เก้าห้าแปด เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญทุนการศึกษา เป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ สวดพระสัมสามวิสาเทพะทั้งหมด สิบเก้า จบ และสวดโมรปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายน อิทธิพลของไพ่ The Emperor พระรามครองเมือง จักรพรรดิ ฝ่าพงไพ่เก้าถ้วย วานอนถมทะเล เจ็ดเหรียญ เฮงยืนหนึ่ง ประจำสัปดาห์นี้คือคุณที่เกิดวันศุกร์ครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กันยา การลงทุนธุรกิจ รับทรัพย์ งานด้านต่างประเทศ การติดต่อสื่อสาร ธุรกิจท่องเที่ยว โดดเด่นเป็นพิเศษ ยังมีข่าวดีในเรื่องของการประมูล งานราชการ ธุรกิจอาหารเครื่องดื่มและงานบริการ ช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ มีช่องทางธุรกิจใหม่ๆ การลงทุนโดดเด่น ต้องระมัดระวังเรื่องเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง การจับจ่ายใช้สอย รวมไปถึงของหายด้วยนะครับ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กันยา จากอิทธิพลของไพ่วานอนถมทะเล ความรักมีความสุข มีข่าวดีจากคนรัก คนโสด ได้พบเจอความรักจากการเดินทาง ท่องเที่ยว ติดต่อประสานงาน ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังทางเดินอาหารช่องท้องและกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาเป็นพิเศษครับ สี่ หก สอง แปด เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบ และสวดอาตานาติยปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายน ได้อิทธิพลของไพ่เจ้าชายถ้วย พระรบ ไพ่ราชินีพระจันทร์ High Princess พิธีสยุมพร คู่รัก The Lover เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ คือคุณที่เกิดวันเสาร์ครับ สำหรับวันเสาร์โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของความรัก เรื่องการเงิน และยังมีข่าวดีในเรื่องที่รอคอยไว้ ไพ่ราชินีพระจันทร์ แต่ต้องระมัดระวัง ลักซ้อน โลกหลายใบ สำหรับใครที่ยังโสด แอบรักใคร ชอบใคร ศึกษาดูใจกันก่อนนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กันยา ที่รอคอยในเรื่องการเงิน เอกสาร มีข่าวดี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยา คุณที่เกิดวันเสาร์ มีโชคในเรื่องการเงิน การลงทุน และธุรกิจ งานด้านบริการ อาหารเครื่องดื่ม ธุรกิจต่างประเทศ ธุรกิจนำเข้า โดดเด่นเป็นพิเศษ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินหายใจ ปอด หลอดลม ผู้ชายผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่า และผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล หก เจ็ด เก้า หนึ่ง เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคซื้อที่ดินให้กับสาธารณประโยชน์ วัด สร้างถาวรวัตถุ สะพาน ถนน อาคารเรียน เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด สิบ จบ และสวดบารมี สามสิบ ทัศ เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายน ได้อิทธิพลของไพ่สี่เหรียญ พระลักษณ์ถือสอน พาลีพบนางมนโท สองถ้วย และไพ่ล้มพิธีรับหอกโมคศักดิ์ ห้าคาถา เฮงยืนหนึ่ง การขาย การตลาด การติดต่อสื่อสาร ความรัก ความสัมพันธ์ โดดเด่นเป็นพิเศษครับ สัปดาห์นี้การงานจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ได้แสดงความสามารถครับ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ยังได้ข่าวดีจากอิทธิพลของไพ่พระลักษณ์ถือสอน มีโชคดีได้ของถูกใจ พาลีพบนางมนโท คนโสดมีโอกาสพบเจอความรัก แต่ต้องระมัดระวังรักซ้อนนะครับ ล้มพิธีรับหอกโมกขศักดิ์ ช่วงนี้ใครที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจ หรือมีเรื่องให้ไม่สบายใจ ไม่ต้องกังวลครับ กลางสัปดาห์ไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยาถึง ยี่สิบแปด กันยา จะแพ้ภัยตัวเอง ตัวเราจะประสบความสำเร็จ ถ้ามีข่าวลือข่าวไม่ดี มีเรื่องให้หงุดหงิดใจ ก็จะกลับเปลี่ยนแปลงพลิกร้ายกลายเป็นดีกับตัวเราครับ คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ถือว่าโชคดีเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน การงาน แต่ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพครับ ทางเดินอาหาร ช่องท้อง เส้นเลือด หัวใจ ผู้ชายผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่า นำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศใต้เป็นทิศมงคล สอง สาม ห้า แปด เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ บริจาคค่าน้ำ ค่าไฟ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด หก จบ และสวดชินบัญชร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์เรากลับมาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ ใครเกิดวันไหน อย่าลืมเม้นมาบอกกันบ้างนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ ในผม และในตัวเอง กับผมคฑา ชินบัญชร สวัสดีครับ